มาดูทางฝั่งของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีย้ำนะครับถึงความปลอดภัยของประชาชนแนวชายแดนไทยกัมพูชาต้องมาก่อนแล้วก็มีการเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับเป็นประธานการประชุมติดตามดูแลการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดสระแก้วจันทบุรีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีก็ได้ร่วมประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting นายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าสถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาก็เป็นภารกิจในความรับผิดชอบของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย แล้วก็เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานต้องทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนและเพื่อประเทศชาติด้วยความเข้มแข็ง ทั้งนี้จากการลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้รับรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดเกี่ยวกับหลุมหลบภัยหรือบังเกอร์ซึ่งในบางพื้นที่มีการจัดทำกันเองก็ได้มีการขอให้ทางจังหวัดเนี่ยตรวจสอบให้แน่ชัดว่าโครงสร้างเหล่านั้นมีความปลอดภัยจริงสามารถปกป้องชีวิตประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับด้านความมั่นคงนายกรัฐมนตรีครับได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกองทัพตรวจสอบความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ทันทีทั้งนี้รัฐบาลยังคงยึดมั่นในหลักการสันติวิธีหลีกเลี่ยงความรุนแรงแต่ถ้าหากเกิดสุดเหตุสุดวิสัยก็ต้องรักษาความปลอดภัยให้กับทหารแนวหน้าและให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสวัสดิภาพต่างๆของประชาชนตามแนวชายแดนกัมพูชาทั้งเจ็ดจังหวัด โดยยึดหลักมหาดไทยคือบ้านและทหารก็คือรั้วรวมถึงให้กระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลพี่น้องประชาชนตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังโดยเฉพาะเจ็ดจังหวัดชายแดนให้เตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านเน้นการตรวจสอบดูหลุมหลบภัยแผนเผชิญเหตุการรักษาความปลอดภัยการเตรียมโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ให้พร้อมหากเกิดเหตุฉุกเฉิน การรับมือกับข่าวปลอมครับก็ขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ติดตามตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดรวมถึงเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชนอย่างรวดเร็ว นายกรัฐมนตรีครับยังคง เชื่อมั่นในศักยภาพของทุกหน่วยงานที่ร่วมกันทำงานและก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนได้อย่างต่อเนื่องและขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันทำงานอย่างเข้มแข็งอย่างเต็มกำลังโดยเฉพาะรัฐบาลครับพร้อมให้การสนับสนุนในทุกมิติขอให้ทุกกระทรวงยึดเป้าหมายสำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชน